สวัสดีครับเพจสอนสักคิ้วมีลักษ์นะครับ วันนี้นะครับจะพาแฟนเพจ FC ทุกท่านนะครับ ไปชมนะครับงานลายเส้น hair stroke แบบ advance นะครับกับลูกค้า VIP ของเรานะครับ ซึ่งลายเส้นนี้นะครับจะออกแบบเส้นต่อเส้นปรับโหงวเฮ้งเชิงลึกนะครับ แล้วก็รวมเติมฟรีด้วย 1 ครั้งนะฮะก็คือลูกค้าเนี่ยมาไกลด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยขนคิ้วลูกค้าเนี่ยจะบางนะครับ เป็นผู้ชายด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่างานของมีลักษ์แล้วก็อาจารย์ฐิตาเนี่ยสักแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับวันนี้ลูกค้ามีปัญหาด้านไหนครับก็คือผมนะครับมีปัญหาคิ้วบางนะครับก็อยากจะมาให้อาจารย์ช่วยดูหน่อยนะครับอยากได้ขนคิ้วสวยๆดกๆเป็นธรรมชาติครับสักแล้วออกไปใช้ชีวิตได้เลยครับ หลังจากเราวิเคราะห์รูปหน้าลูกค้าเสร็จนะครับเราก็มาออกแบบลายเส้นนะครับเรียงขนคิ้วนะครับตามขนคิ้วลูกค้าเลยนะฮะแบบเลือดๆปังๆไปเลยนะครับแบบธรรมชาติเลยนะครับแล้วก็ปรับโหงวเฮ้งหางคิ้วนะครับสังเกตนะครับคมกริบเลยนะฮะชีวิตมั่นคงการงานมั่งคั่งครับเงินเข้ารัวๆอันนี้ก็ลงเส้นเมนแล้วนะครับทางอาจารย์เนี่ยออกแบบเส้นต่อเส้นเลยเห็นไหมฮะเรียงตามลายขนคิ้วลูกค้าจริงๆเลยเพราะฉะนั้นสักไปแล้วธรรมชาติไม่โป๊ะไม่ปิงแน่นอนครับแล้วก็ตอนนี้นะครับกำลังเดินเครื่องนะครับทำไมเทคนิคนี้แพงจังเลยอาจารย์จริงๆราคาไม่แพงนะครับเพราะว่าเราสักลงเส้นต่อเส้นเลยเห็นไหมคุณผู้ชมกว่าจะได้แต่ละเส้นเนี่ยนะครับเกือบครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้นะครับถ้าคิ้วนะฮะก็สักอยู่รวมๆเนี่ย3ชั่วโมงกว่าๆนะครับไม่เกิน4ชั่วโมงนะครับถ้าใครอยากได้คิ้วที่จบเทคนิคที่ advance นะครับแล้วก็ดีที่สุดก็คือแนะนำ hair stroke เลยนะครับธรรมชาติที่สุดเลยนะครับ
Give it to me like.
มาดูการเสร็จแล้วอุ้ยไวเหลือเกินไวอย่างโกหกนะฮะนี่มันแค่ไม่กี่นาทีเองโอ้โหอะไรสวยขนาดนี้นะครับโอ้โหเดี๋ยวให้ลูกค้าดูกันดีกว่า โอ้โหอาจารย์ไม่น่าเชื่อเลยครับว่ามันจะธรรมชาติขนาดนี้เห็นเพื่อนๆแนะนำหลายคนแล้วแต่ผมก็ยังไม่ว่างมาทำพอได้มาทำเท่านั้นแหละโอ้ทำไมมันธรรมชาติเหมือนขนคิ้วจริงอย่างนี้ครับอาจารย์ โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับดูเต็มดูฟลูนะครับดู smart ดูหล่อขึ้นหน้าคมเข้มขึ้นมีมิติขึ้นด้วยครับอาจารย์โอ้โหสมคำล่ำลือจริงๆนะครับที่เขาบอกว่าสถาบันมีลักษ์เนี่ยสักเป็นธรรมชาติมากๆเลย ต้องไปบอกต่อกันแล้วงั้นขายของเลยแล้วกันนะครับใครสนใจอยากมีคิ้วสวยๆแบบนี้นะครับมาที่มีลักษ์นะครับให้อาจารย์ติตาดูแลนะครับโทรได้เลย 0863829159 แล้วเจอกันที่สถาบันมีลักษ์ครับสอนสักเพื่อความงามครบวงจร